สวัสดีครับน้องๆครับพบกับคณิตศาสตร์ง่ายๆสไตล์พี่เก่งเตรียมสอบเข้าม.4 100 ข้อ 100 วันครับผม มาคราวนี้เป็นแนวแก้สมการครับผม หลักการแก้สมการลำดับการย้ายข้างน้องต้องดูให้เป็นด้วยนะโอเคนะ ข้อนี้ครับเขาถามว่า ถ้า5บวก3คูณกับ x ลบ2เท่ากับ32เนี่ยแก้สมการเสร็จแล้วเนี่ย ได้ x มาและแทนค่าเข้าไปในช้อย ข้อไหนจะหาร3ได้ลงตัวนั่นเองนะครับ สิ่งที่น้องต้องระวังข้อนี้มีกับดักหลอกนิดนึง ถ้าใครรีบร้อนไม่ดูให้ดีเนี่ยเอา5ไปบวก3เป็น8เนี่ย น้องติดกับดักโจทย์เลยนะผิดนะครับ5บวก3เป็น8ไม่ได้เพราะอะไร นะใครโดนหรือเปล่า นะมีใครโดนไหมไม่โดนนะ เพราะอะไรเพราะ3มันคูณอยู่ นะตามหลักคณิตศาสตร์นะครับถ้าเจอบวกลบคูณหารพร้อมกันแล้วไม่มีวงเล็บนะเช่น2บวก3คูณ4น้องต้องทำอะไรก่อนครับน้องทราบไหม น้องต้องทำคูณก่อนนะบวกลบไว้ที่หลังคูณกับหารจะเป็นพี่ใหญ่ครับเราต้องให้พี่ใหญ่ก่อนพี่ใหญ่มาแล้วปุ๊บต้องยกให้พี่ใหญ่ไปก่อนนะแล้วลูกน้องค่อย เอาที่หลังนะ คูณกับหารจะใหญ่กว่าบวกลบนะครับ และใหญ่กว่าคูณหารก็มีเลขยกกำลังอีกนะเลขยกกำลังถ้าเจอเลขยกกำลังพร้อมกันก็ต้องทำเลขยกกำลังก่อนอีก นะใหญ่กว่าเลขยกกำลังก็วงเล็บ นะจากที่เรารู้เนาะทำในวงเล็บก่อน โอเคนะ เพราะฉะนั้นของอันเนี้ยอย่างที่พี่เก่งยกตัวอย่างก็คืออะไรครับต้องทำคูณก่อนนะก็เป็น2บวก12ตอบ14นะครับข้อนี้ เห็นไหมข้อนี้ไม่ได้ตอบ20นะถ้าใครเอา2บวก3ได้5ก็เป็นไง ตายโดนหลอกนะครับ2บวก3ได้5 5 4 20นี่โดนหลอกนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็หลักการเดียวกันครับ5มันบวก3ไม่ได้ครับเพราะ3มันคูณอยู่ เพราะฉะนั้น ย้ายข้างไปเลย นะการแก้สมการนะครับเราก็ย้ายตัวที่ไม่เข้าพวกออกไป ตอนนี้3กับในวงเล็บมันติดกัน เพราะฉะนั้นย้าย5ไปลบจะดีกว่าครับ ถามว่าไม่เอา5ไปลบแต่เอาเลือกที่จะเอา3คูณกระจายเข้าไปได้ไหมก็ได้ครับไม่ผิดเอาที่น้องถนัดแล้วกันนะเพียงแต่ว่าถ้าน้อง3กระจายเข้าไปมันก็ต้องบวกกับ เลขอื่นนั้นอีกมันก็จะช้านะครับ จัดรูปให้ง่ายขึ้นแล้วจะดีครับ นะย้าย5ไปลบก่อนเหลือ32ลบ5คิดในใจเลยนะ ตอบ27นะครับ จากตรงนี้ครับ3คูณกับวงเล็บ x ลบ2ไม่ต้องกระจายเข้าไปนะครับเสียเวลา3มันคูณกับกลุ่มก้อนนี้อยู่ ทันไหม น้องย้าย3ไปหารได้ครับเพราะมันเป็น3คูณกับทั้งก้อน ก็เลยเหลือ x ลบ2 3ไปหาร27เหลือ9เข้าใจไหมครับย้าย3ไปหารได้นะ แต่ถ้าไม่มีวงเล็บ เช่น 3x ลบ2เท่ากับ27อันนี้น้องย้าย3ไปหารได้ไหม ถ้าน้องย้าย3ไปหารก็เป็นไง ตายโดนหลอกนะครับนะแอบร้องไห้เลย นะอย่าโดนหลอกนะ โอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ย้าย3ไปหารเหลือ9เป็น x ก็ตอบ11นะครับ โอเคนะได้ x เท่ากับ11จากนั้นโจทย์ถามหาอะไรครับ เอา x เท่ากับ11แทนลงไปในโจทย์ครับ ลงไปในช้อย แล้วข้อไหนที่3หาลงตัวครับ ลองดูซิคิดมองแล้วตอบ ตอบข้อ กอไก่ดีมากครับผมเพราะว่า x เป็น11นะครับ11บวก1ได้12นั่นเองและ12ก็หาร3ลงตัวนะครับโอเคไหม นะข้อนี้ก็ไม่ยากครับเรียกว่ามองแล้วตอบยังได้เลยนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผม สวัสดีครับผม